ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้กะมาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับป้านวลเนาะค่ะป้านวลนี่เพิ่นฝันเห็นพี่ชายเพิ่นเนาะค่ะ ที่ถือสายวัดมาวัดไห้วัดหน้าเพิ่นว่าเนาะค่ะ กะความฝันของป้านวลนี่สิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของป้านวลพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะป้านวลค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณป่าค่ะ
จ้า
ค่ะมื้อนี้ก็มีโอกาสได้เดินทางมาติดตามตัวเลขความฝันของป้านวลเนาะค่ะป้านวลนี่ก็เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ป้านวลเพิ่นว่าเพิ่นมานอนไร่เนาะป้านวลเนาะ ฝันดีค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขสิเป็นตัวใดก็ให้ป้านวลเพิ่นเว้าให้ฟัง ฝันจั่งใดคะป้านวล
โอ้ยก็ยังว่าเฮานั่น อ้ายเฮามาพี่นางหน่อยกับไอ้เสียง มาหาเฮาเฮ้ยเพิ่นว่ามาหยังล่ะเพิ่นว่ามาบ่ปากดอกแต่ว่าหันเฮาฮู้ว่าเพิ่น
อืม
จับสายเสือกน่ะ
ค่ะ
วัดไปเลยบัดไปทางพุ่น วัดไปเลย
วัดไห้บ่
วัดให้
อืมค่ะ
แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นได้จักเม็ดหรือบ่เม็ดเฮาบ่ฮู้
อืมค่ะ
แต่ว่าเฮาฮู้อยู่ว่าเพิ่นวัดให้ ผัวก็ไปทางนั้นเมียก็อยู่ทางนี้ พี่นางเฮานั่นล่ะ
อืมค่ะ
ออกจากนี้ละออกจากนี้ ผุดไปผุด ก็เลยว่าอยู่เจ้าสิถือไปทางไหนล่ะพุ่นพี่นาง บ่ปากดอกอยู่ไปเลย
ค่ะ
เออ ลงจากรถไปเลย ได้เสื้อก็ไปเลย
วัดไห้เพิ่นสิวัดเอาหรือสิวัดขาย
วัดให้ บ่ฮู้ตัวนี้
แต่ว่าหันได้วัด
ได้วัดก็เพิ่น
อืม
บ่ได้ว่าสิอันขายดอก
ค่ะ
เพิ่นไปวัดเอาหั่นล่ะ
อืม
ของเพิ่นว่าจังสั่นเด้
ค่ะ ค่ะ
เออ พี่นางกับอ้ายเฮานั่นล่ะพ่อมันมุมใหม่นั่นล่ะอ้ายเฮาก็ได้คนก็สูงๆสีดำๆแน่เนาะ
อื มค่ะ ค่ะ
ก็เฮาก็ฮู้อยู่ได้ว่าไอ้เสียงเฮาว่า
อืม
เฮาเว้ากับอ้ายเฮาเพิ่นก็บ่หัวซาเฮาดอก
บ่ปากนำ
มาเพิ่นก็เฉยเลยทีล่ะ
อ๋อค่ะ
เออ ไปฮอดบาดนั้นเฮ้อเจ้าบ่โง่มาบ่โง่อยู่เพิ่นว่า
อ๋อ
เว้าเฮาซ้ำนั่นล่ะ อือ โง่อยู่เดี๋ยวข้อยก็มาว่าซั่น
เดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวก็มาเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นเว้า
อ๋อ ค่ะ
วัดไปวัดไปบาดนี้ มาฮอดเพิ่นว่าไอ้เสียงเจ้าสิไปอยู่บ่บ่หัวซาเฮาเลย
แต่ก็บ่แนมอีก
บ่แนมเฮาเลยแต่ว่าคนนั่นฮะ
เพิ่ นยังมีชีวิตบ่ฮะ เพิ่นยังมีชีวิตบ่
ยังเนาะอ้ายเฮาผู้ติดเฮานี่พ่อบักหนึ่ง
โอ้โอ้โอ้ อ๋อค่ะค่ะ
อีสองนั่น อือ ก็ยังว่า เพิ่นเว้ากันน่ะเพิ่นเว้ากันน่ะเฮาบ่ฮู้ดอกแต่ว่าเพิ่นเว้ากันผัวเมียเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่าหั่น
อืม
เมียเพิ่นก็ยังมีชีวิตแม่น
ว่าก็ยังแล้วเนาะพี่นางหน่อย
อื
ค่ะ
หัวงอก
มค่ะ ค่ะ
อือ วัดไห้ยังว่าเอ้ยจังได๋ถึงซื้อมาฮอดแล้วเสือกยังไปเลยยังไปทางพุ่นล่ะ
อืม
ยังไปเลย ยังว่า
ค่ะ
จังว่าเฮาว่า โอ้ คือฝันดีแท้ว่ะ
ค่ะ จักสิวัดให้จักสิวัดเอาเนาะก็บ่ฮู้
บ่ฮู้ บ่ฮู้ตัวนี้ แต่ว่าวัดไห้น่ะ วัดอีหลี มีแบบอันจังไดจังมีอัน คือจังมันสีแดงๆนะแบบเฮาเฮ็ดนำอันนี้นั่นเอ๊ะว่ะ
เป็นแบบใดเนาะสีแดง
สีแดงๆมีเสือกแบบ ย้ายไปนั่นนะแบบว่าน้ำโล่งน้ำหยังไปจังซั่นเอ๊ะ
ๆอ๋อเป็น แดงๆเป็นไฟแสงสีบ่
นั่นล่ะเฮาว่า บ่แต่ว่ามันมีแบบแดงๆ
อื
ไป
ม ค่ะ
เฮ็ดเป็นนั่นย้อนเป็นย้อนเป็นย้อนไปถือไปเลยถือ
อ๋อเป็นระยะระยะไป
ไปพุ่น
เหมือนเป็นกระดาษระยะระยะไป
เออเออถือไปเลยยังว่าเป็นสายไปเลย วางสั่นซะ
อ๋อค่ะค่ะ
คือ
แต่มันเว้ากันอยู่
เพิ่นวัดไปนี่ก็สิมีเชือกแดงๆนี่หย่อนไปนำ
เออ ไปเลย
หย่อนหย่อนนำก้นเพิ่นไปตามที่เพิ่นวัด
เออ เออไปเลย
อ๋อ ค่ะเหมือนเพิ่น มาจองไว้หม้องนี้เป็นของเพิ่นเริ่มจากจุดนี้ไปจบจุดนั้นจั่งซี้แม่นอ๋อ
แม่นเออ
เหมือนเพิ่นมาหมายไว้เนาะ
เออเฮ็ดจังซั่นน่ะ
ค่ะ
อายุเพิ่นนั่น คนมันได้60 66แล้วได้น่ะ
อ้ายเพิ่น
อ้ายเฮาน่ะ
อ๋อค่ะ
66ปี65 66อะ
เพิ่นขี่รถหยังมาคะป้านวล
รถเพิ่นนั่นเฮาบ่ฮู้เด้อแต่ว่ามาจอดก็ได้เสือกก็ไปเลย
เพิ่นขับรถเพิ่นมาแต่ว่าบ่รู้ทะเบียน
บ่ อืม อืมเฮาบ่ฮู้
ค่ะแต่ว่ามานี่
อืมมานี่
ค่ะ
มานี่คักเฮาก็ฮู้แล้วคันว่ามานี่เฮาก็เห็นตั้งแต่อัน ป้ายนี่แล้วเฮา
อืม
อืม
ถ้าให้ป้านวลตีตัวเลขป้านวลสิตีตัวใดคะ
59แล้วเฮา
59
59
59ไอ้เสี่ยงน่ะเพิ่นก็60 66 โอ้ผู้เก่า
เพิ่นเป็นผู้เฒ่าเนาะ อืม
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เฮาเด้นั่น
แม่นค่ะ ค่ะ
อือ
พุทธก็ถือว่าผู้เฒ่าเนาะ
เออ ผู้เฒ่าแล้วเนาะ
อายุเราเหอะหลายล่ะ
ดำ เจิดปึดอยู่
อืมค่ะค่ะ
สูง
ค่ะ
เพิ่นนั่นเฮาก็ฮู้ว่าอ้ายเฮาเจ้านี่เว้าว่าไอ้เสี่ยง
หก
เจ้าสิไปทางพี่บ่ บ่ปากนำเฮาก็ยังว่า
อืมบ่ฮู้ซ่า
บ่ปากเลยบ่หัวซาเลย
แต่ว่าเมียเพิ่นก็อายุจักปีเมียเพิ่นก็ได้
ปีเพิ่นก็สิได้62นี่ละ63ได้ไล่เลี่ยกันนี่ล่ะ
เมียเพิ่นนั่นบ่
เออ เมียเพิ่น
อืม
62 63นี่เนาะป้าเนาะ
เออ เพราะ
แต่
อืม
ว่าเพิ่นไล่เลี่ยกันนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่
คันแม่นนี่ก็65 64นั่นนี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ติ
ค่ะ
อืม
บัดนี้
จังว่ามันถือกันกับอันบ้านเลขที่เฮาพอดี
อื
พอดีเลย
ม
เพิ่นมานี่แหม
ค่ะ
อือ
บ้านเลขที่เท่าใดคุณป้า
ก็ได้559นั่นเด้
อ๋อื
อ ม 559
อ้าว 559ติล่ะนี่
แม่น ตรงกันเนาะ
ป้านวล แต่ว่าตัวเลขที่ป้านวลมักนั่นคือ59
ตรงกันเนาะ 59เฮามัก
อืม
ค่ะ
เฮามักตัวนี้เฮามักแฮงนะ
ค่ะ ค่ะ
อายุอ้าย66แต่ว่าอายุพี่นางนี่อายุเมียเพิ่นนี่บ่รู้แน่ชัดเนาะ
บ่ฮู้
แต่ประมาณ
แน่ชัดดอก ประมาณ
ค่ะ ก็เอาเป็นว่าเอาแต่อายุอ้ายนี่ล่ะเนาะป้านวลเนาะเพราะว่า
แม่น
ตัวนั้นมันก็เป็นตัวเลขที่คลาดเคลื่อนเนาะเราก็เว้าบ่ได้เพราะว่าเราบ่รู้อายุที่ชัดเจนเพิ่น
แม่น แต่ว่าอ้ายเฮาฮู้
ค่ะ
66
ค่ะ
อืม
แน่นอนอยู่
เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อบ่ป้านวล
อายุแล้ว นี่ล่ะเทื่อเดียวนี่ล่ะเฮาฝันเห็นทั้งผัวทั้งเมีย
ค่ะ แนวเพิ่นก็บ่ทันได้เสียชีวิตเนาะเพิ่นก็ยังเป็นคนคือเก่าอยู่
บ่
อืม
ยังว่า
ค่ะ
เฮานอนอยู่นี่ที่ละเฮาฝัน
อืม
จนได้ว่าอู้ยกูคือฝันเห็นอ้ายกูนอ
ได้มาหา
เฮาว่า
แทกให้แทกอีหยังนี่เนาะ
โอ
แต่ว่าก็เป็นสายเป็นสาย
้ เป็นสายแบบแดงๆอ่ะนะ
แต่ว่าก็เป็นเหมือน
เหมือน
กระดาษที่แปะไว้แปะไว้เป็นระยะ
กระดาษนี่ แม่น
อืมค่ะ
เป็นจังสันอีหลี
แต่ว่าคือถ้าให้ป้านวลตีนี่ป้านวลก็ตี59นี่ล่ะ
59 59ก็คัก
แต่ว่าบ้านเลขที่ก็559
559
อืม
อายุอ้าย66เนาะป้าเนาะ
66
ค่ะ
อายุป้านวลเด้
เฮาได้63
63ปี
63ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันของป่านี่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่อีหล่า
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเนาะค่ะกะขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของป้านวลเนาะค่ะป้านวลนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเห็นพี่ชายเนาะค่ะกับพี่นางเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นกะได้ถือตลับเม็ดเนาะค่ะไปแทกให้แทกหน้าเพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ว่ากะจักเพิ่นสิแทกเฮ็ดหยังเนาะค่ะ กับตัวเลขของเพิ่นกับเป็นบ้านเลขที่ของป้านวลกะ559ค่ะ อายุอ้ายเพิ่นกะ66ปีเนาะค่ะ อายุป้านวลกะ63ปีค่ะ1 มิถุนายน 2567ค่ะ กะให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเฮ่งๆปังๆไปกับความฝันของป้านวลเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันกดติดตาม เจคำขอฝากส่อง มีคลิปดีๆอยู่ใสเจคำสามตัวเต็งกสิไปหา มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ